สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนเด้อครับมื้อนี้สิมา รีวิวหัวมอญนะครับ หัวมอญนะครับ ราคาพันสองพันนะครับ เบิ่งรถพี่น้องก่อนนะ เหลื่อมแห้งพี่น้อง พุ่นนะครับ เหลื่อมคักนะครับเหลื่อมตาแตกเลยเด้อพี่น้อง สวยมากนะครับ โอ้โหสุดยอดเลยนะครับผม สุดยอดนะครับ อันนี้ยังไม่โดนไฟนะครับ ถ้าโดนไฟนี้จะขนาดไหน ไม่ต้องพูดถึงนะครับ สุดยอดนะครับ งานละเอียดนะครับ ให้ดูงาน งานละเอียดนะครับ เก็บ เอากำมะหยี่เก็บเอ่อ เขาเรียกว่า เอากำมะเอากำมะหยี่เก็บลวดนะครับ เก็บลวดที่เป็นโครงนะครับ สวยมากข้างนอกทั้งข้างในนะครับ เป็นงานกาวนะครับ ไม่ใช่งานเย็บงานอะไร ไม่ได้งานขึ้นโครงนะครับ ขึ้นเฉพาะโครงตรงวางหัวนะครับ ข้างในก็จะเป็นกำมะหยี่ นะครับกำมะหยี่ดำนะครับ เก็บ เก็บไอ้ รอยที่ว่าเป็นลวดไว้ไม่ให้เห็นนะครับ สวยมากเลยครับดู นะครับ อันนี้ยังไม่ขึ้นไฟนะครับ ยังวาวขนาดนี้ ให้ดู อันนี้ไอ้ตรงนี้เป็น ที่เสียบขนนกนะครับ ที่เสียบขนนกเห็นไหมครับ มองเสียบขนนกด้วยพี่น้องเด้ออันนี้เป็นทรงโอ่งนะครับ ทรงโอ่งนะครับ ที่เสียบขนนกเราก็จะเสียบใส่ตรงนี้ครับผม ก็เป็นงานกาวคือกัน ทนอยู่ครับผม คันมันหลุดก็บ่เป็นหยังนะครับ งานกาวมองนี้เฮาเฮาบ่ได้ซีเรียสนะครับ ไม่ได้ซีเรียสถามว่าแข็งแรงไหมแข็งแรงครับ อืม แข็งแรงนะครับ ลวดก็แข็งแรงครับ ลวดก็แข็งแรงพี่น้อง เป็นทรงโอ่งพี่น้องอ่ะพูดนะ อันนี้ขนาดบ่ถือไฟนะครับนี่ ยังว้าวขนาดนี้ นะครับคันถือไฟนี่ซ้ำใดพี่น้อง ให้ดูนะครับข้างบน อันนี้ก็เป็นโฟมนะครับโฟมแล้วก็ แล้วก็กำมะหยี่ดำ โฟมแล้วก็กำมะหยี่ดำนะครับ งานละเอียดนะครับ ใหญ่นะครับ ใหญ่เท่าหัวคนนะครับอันนี้ อันนี้ของผู้ใหญ่นะครับไม่ใช่ของเด็กนะครับ ของบ่แม่นของเด็กน้อยเด้อนี่ของผู้ใหญ่ครับพี่น้อง คิดตันเป็นงานกอบเกรด เอ นะครับของจีนนะครับ ไม่ใช่ของแท้นะครับคิดตันกลมแล้วก็เพชรรีดตรงนี้นะครับผมเป็นงาน น่าจะประมาณของจีนแดงนะครับแต่ว่าคุณภาพก็โอเคนะครับ คุณภาพดีแต่ราคาถูกต้องจีนนะครับผมงานจีนเท่านั้น วาวไม่วาวไม่รู้นะครับตาแตกนะครับ ป๊าดพ่อนะพี่น้อง ว้าวบักคักพี่น้อง สวยนะครับรูปทรงสวยเป็นรูปโอ่งนะครับ รูปโอ่งพี่น้อง งามนะครับผมใหญ่สำหัวนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ พี่น้อง สวยงามตามท้องเรื่อง แข็งคงทนเบานะครับผม แข็งคงทนแล้วก็เบา ดูครับ ซูมใกล้ๆโอ้สุดยอด สุดยอดนะครับผม มันนี่มาอยู่ทงหน้านะครับผม ทงหน้าติดบ้านนี่เหรอ เบิ่งรถพี่น้องคนนะ สุดยอดนะครับ